สวัสดีนะฮะพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวแฟนเพจสอสำราญดีทุกๆคนนะฮะ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ งานทอยดินปากบ่อนะครับงานคิวเสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว ตอนนี้เรากำลังย้ายที่ครับย้ายที่ ไปอีกที่หนึ่งครับ งานปากบ่อเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นงานเที่ยวครับพี่น้อง วันนี้ก็เลยถ่าย มาถ่ายให้ชมบรรยากาศตอนเช้าๆให้ดูนะครับ อยู่ที่ติดกันนะครับงานของเรา ก็ ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับที่ ไว้วางใจทีมงานเถ้าแก่โพงนะครับแล้วก็ ทีมงานสอสำราญดีนะครับผม ที่ เรียกใช้บริการพวกเรานะครับ ครับตรงนี้ก็เป็นงานอ่าปากบ่อนะครับก็ไม่เชิงปากบ่อเท่าไหร่ไกลเหมือนกันนะ ระยะทางประมาณ สามร้อยสี่ร้อยเมตรได้นะ งานคิวครับตัวนี้ คิวละสามสิบบาทนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เรายินดีบริการนะครับให้คำปรึกษานะครับตัวนี้เราขุดสระนะครับ แล้วก็เอาไปถม พื้นที่ข้างหน้านะครับเพื่อจะทำ ที่อ่าเป็นร้านค้าสำหรับขายของการเกษตรนะครับตัวนี้เป็นนา เรียกว่าอะไรอินทรีย์นาพวกอ่า <coughs> ผสมผสานนะครับเป็นนาเรียกว่าอะไรวะ เรียกว่าเขาทำไร่นาสวนผสมนะครับตรงนี้ <coughs> พื้นที่ตรงนี้ประมาณ สิบไร่ได้ไหม ปลูกข้าวโพดนะครับ แล้วก็มีการปลูกต้นไม้แซมบ้าง นะเขากำลังขูดข้าวโพดนี่เห็นเขียวๆนี่คือข้าวโพดนะครับแล้วก็ ข้าวมันงอกสวยมาก สวยกว่าข้าวโพดอีก แล้วก็เขามีคลองนะครับขุดเลี้ยงปลาซึ่งเขามาขุด ก่อนแล้ว แล้วเรามาขยายสระเก่านะ ย้ายอีกประมาณ งานกว่าๆนะ ก็นี่ครับ ข้างหน้าที่เห็นนะครับนั่นเลยครับคือที่เราถมครับ สูงประมาณ สองเมตรห้าน่าจะได้นะครับ ถ้าตีเที่ยวก็ หมดไปประมาณ ห้าร้อยเที่ยวนะครับตัวนี้ นะ ถ้าสนใจ ก็เรียกใช้บริการเราได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษา ทุกเรื่องครับ หาเรื่องของดินนะ เรื่องของการขุดดินนะ เทดินถมดิน การจะสร้างบ้านต้องใช้ดินแบบไหน หรือต้องทำยังไงเราก็พอมีความรู้ อยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ <coughs> ก็ โทรมาปรึกษาได้นะครับทางเพจสอสำราญดี นะ หรือว่าโทรโดยตรงกับเถ้าแก่โพงได้เลยนะครับ ถ้าไม่รู้จักก็ติดต่อเข้ามาทางเพจได้ครับ <coughs> เราก็ยินดีให้คำปรึกษาได้นะ คิดอ่าฟรีนะไม่คิดเงินครับไม่คิดเงิน เราจะพิคิดเฉพาะอ่าช่วงเวลาเราทำงานนะลองถามได้ครับไม่เป็นไร ไม่ต้องเกรงใจครับโทรมา ทักมา เราพร้อมให้คำแนะนำคำปรึกษา นี่ครับเดี๋ยว พื้นที่ ตัวลึกสุดตรงนี้น่าจะสามเมตรได้นะนี่ ขุดสระสี่ลึกสี่เมตร มาถม สามเมตรนั่นนี่ <coughs> ตรงนี้มันจะตื้นหน่อยทาง ก็ เนื้อที่โดยรวมนะขุด ขุดงานหนึ่ง เทสองงานนะ ได้นะ แล้วก็ลึกเนี่ยโอ้โหแบบสุดยอดเลยดินนี้ นี่ครับให้ดู <coughs> ให้ดูบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ ร้อน ช่วงเช้าแบบบรรยากาศ แบบ น่าเที่ยวมากเลยมีหมอก ขึ้น นิดๆนะแต่ช่วงบ่ายเนี่ยโอ้โห ปันอยู่กลางทะเลทรายครับพี่น้อง ลมก็ไม่มี เดี๋ยววนให้ดูนะครับให้ดู พื้นที่ที่เราถมนะพี่น้องเอ้ย ลึกนะครับลึก <coughs> ก็ท่านใดผ่านไปผ่านมาก็มาดูได้นะผลงานของพวกเรา อันนี้เจ้าของนา ไถเองนะครับไถปรับพื้นที่เองนะ เราไม่ได้เกี่ยวนะถ้าของเราจะเนียนกว่านี้หน่อยนะ อยู่ที่อะไรวะตรงนี้ตำบลจันดุมนะ ผมลืมชื่อหมู่บ้านนะ ต้องขออภัยอยู่ตรงเนี้ยอ่าคลองตะแบกนะตรงนี้ มีป้ายขายปลาหมอเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวไปให้ดู ป้ายขายปลาหมอ เจ๊ขายปลาหมอ ถ้าเขาขายปลาหมอนั่นแหละของเราครับนี่ครับนี่ครับตรงนี้นั่นนะเห็นป้ายนะครับคลองคลองตะแบกนะครับตรงนี้คือป้ายปลาหมอ อ่าป้ายขายปลาหมอไม่ใช่ป้ายปลาหมอ นี่นะ <coughs> เดี๋ยวเราจะพาไปชม บรรยากาศด้านล่างกัน ตอนนี้เราก็ ทีมงานอยู่นู่นครับขออภัยนะกล้องไม่ค่อยชัด กำลังย้ายรถนะครับ จะเพี้ยนไปอีกอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนู้นครับ ก็ <coughs> ดูครับเดี๋ยวให้ดู นู่นแหละครับ พระอาทิตย์กำลังสาดส่องส่องแสง ยามเช้านะพี่น้อง ทีมงานเราก็มีประมาณ หกเจ็ด คัน ดูความลึกนะพี่น้อง สูงท่วมหัวนะ มาดูได้นะ แล้วก็มาแวะอุดหนุน ปลาหมอนะครับของเจ้าของนาได้นะ ให้อาหารธรรมชาติ นะเขาว่างั้นนะ มีอาหารเม็ดบ้าง เป็นครั้งคราว หลักๆอ่านี่ครับปลาปลาหมอไม่มองไม่ชัดเลย ก็ไป นะครับครับก็ฝากติดตาม พวกเรานะครับทีมงานเถ้าแก่โพงนะ แล้วก็ เพจสอสำราญดีนะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่อง YouTube สอสำราญดี Channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะ และทีมงานนะครับ นี่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ